บทที่ สาม โครงการรายการทั้งหมด เมนูนำส่งข้อมูลแล้วคือเมนูที่เก็บข้อมูลของโครงการรายการที่กรอกข้อมูลสมบูรณ์มีการวิเคราะห์ความเสี่ยงตามหลักธรรมาภิบาลโดยหน่วยรับงบประมาณและถูกนำส่งข้อมูลการวิเคราะห์ให้กับสำนักงบประมาณเรียบร้อยแล้วโดยจะประกอบด้วยสามสถานะคือ สถานะนำส่งข้อมูลแล้วหมายถึงโครงการรายการที่นำส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สถานะขอถอนการนำส่งหมายถึงโครงการรายการที่ขอยกเลิกการนำส่งข้อมูลและอยู่ระหว่างสำนักงบประมาณถอนการนำส่งข้อมูล สถานะสำนักงบประมาณพิจารณาแล้วหมายถึงโครงการรายการที่สำนักงบประมาณพิจารณาเรียบร้อยแล้ว การค้นหาและดูข้อมูลคำของงบประมาณที่นำส่งแล้ว ในเมนูโครงการรายการที่นำส่งข้อมูลแล้ว ผู้ใช้งานหน่วยรับงบประมาณสามารถใช้ตัวกรองเพื่อเลือกดูข้อมูลคำของงบประมาณที่มีอยู่ได้ดังนี้ หนึ่ง ปีงบประมาณ สอง จำนวนเงินงบประมาณเริ่มต้นและสิ้นสุด สาม สถานะของโครงการรายการ สี่ พิมพ์คำค้นหา ห้า ค่าความเสี่ยงของโครงการรายการ เมื่อกดค้นหาระบบจะแสดงข้อมูลคำของงบประมาณที่มีอยู่ตามตัวกรองที่ระบุ ผู้ใช้งานสามารถดูข้อมูลผลการวิเคราะห์ความเสี่ยงได้โดยการคลิกที่ชื่อของโครงการรายการ ระบบจะแสดงหน้ารายงานสรุปผลการวิเคราะห์ความเสี่ยงตามหลักธรรมาภิบาล ประกอบด้วย ข้อมูลโครงการรายการ รายละเอียดโครงการรายการ ตารางแสดงค่าความเสี่ยงทั้งสิบด้าน กราฟแสดงค่าความเสี่ยงทั้งสิบด้าน เมื่อกดปุ่มดูรายละเอียดระบบจะแสดงข้อมูลค่าความเสี่ยงของคำถามทั้ง ยี่สิบเอ็ด ข้อ ในหน้าจอรายงานสรุปผลการวิเคราะห์ความเสี่ยงตามหลักธรรมาภิบาลและหน้ารายละเอียดของรายงาน ผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดข้อมูลเป็น พี ดี เอฟ หรือ Excel ได้ที่ปุ่มมุมขวาบนของหน้าจอ ค้นหาโครงการรายการที่ต้องการทำการขอถอนการนำส่งข้อมูลในเมนูนำส่งข้อมูลแล้วและกดปุ่มขอถอนการนำส่ง รายการที่ถูกขอถอนการนำส่งจะเปลี่ยนสถานะเป็นขอถอนการนำส่งเพื่อรอให้เจ้าหน้าที่กองจัดทำงบประมาณเป็นผู้กดถอนการนำส่งให้ เมื่อเจ้าหน้าที่กองจัดทำงบประมาณกดถอนการนำส่งแล้ว โครงการรายการดังกล่าวจะอยู่ในเมนูยังไม่นำส่งข้อมูลและมีสถานะถอนการนำส่ง เมนูยังไม่นำส่งข้อมูลคือเมนูที่เก็บข้อมูลของโครงการรายการที่ยังไม่ได้นำส่งหรือมีการยกเลิกการนำส่งข้อมูลการวิเคราะห์ความเสี่ยงตามหลักธรรมาภิบาลให้กับสำนักงบประมาณ โดยจะประกอบด้วยสามสถานะดังต่อไปนี้ สถานะพร้อมนำส่งหมายถึงโครงการรายการที่บันทึกข้อมูลสมบูรณ์แล้วแต่ยังไม่นำส่งข้อมูล สถานะถอนการนำส่งหมายถึงสำนักงบประมาณถอนการนำส่งข้อมูลของโครงการรายการเรียบร้อยแล้ว สถานะไม่สมบูรณ์หมายถึงโครงการรายการที่บันทึกข้อมูลยังไม่สมบูรณ์และยังไม่นำส่งข้อมูล ในเมนูโครงการรายการที่ยังไม่นำส่งข้อมูลผู้ใช้งานหน่วยรับงบประมาณสามารถใช้ตัวกรองเพื่อเลือกดูข้อมูลคำของงบประมาณที่มีอยู่ได้ดังนี้ ปีงบประมาณ จำนวนเงินงบประมาณเริ่มต้นและสิ้นสุด สถานะของโครงการรายการ พิมพ์คำค้นหา ค่าความเสี่ยงของโครงการรายการ ระบบจะแสดงข้อมูลคำของงบประมาณที่มีอยู่ตามตัวกรองที่ระบุ ผู้ใช้งานสามารถดูข้อมูลผลการวิเคราะห์ความเสี่ยงได้โดยการคลิกที่ชื่อของโครงการรายการ ระบบจะแสดงหน้ารายงานสรุปผลการวิเคราะห์ความเสี่ยงตามหลักธรรมาภิบาลประกอบด้วย ข้อมูลโครงการรายการ รายละเอียดโครงการรายการ ตารางแสดงค่าความเสี่ยงทั้งสิบด้าน กราฟแสดงค่าความเสี่ยงทั้งสิบด้าน เมื่อกดปุ่มดูรายละเอียดระบบจะแสดงข้อมูลค่าความเสี่ยงของคำถามทั้ง ยี่สิบเอ็ด ข้อ การแก้ไขและลบข้อมูลโครงการ ในเมนูยังไม่นำส่งข้อมูลที่ตารางคำของงบประมาณที่มีอยู่ กดปุ่มแก้ไขเพื่อแก้ไขข้อมูลโครงการรายการ ระบบจะแสดงหน้าจอสำหรับเลือกแก้ไขเฉพาะข้อมูลโครงการรายการหรือแก้ไขเฉพาะชุดคำถามที่ต้องการจำนวน สิบ ชุดคำถามตามหลักธรรมาภิบาล เมื่อทำการแก้ไขและตอบข้อคำถามเพื่อประเมินความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วระบบจะแสดงรายละเอียดของโครงการและสรุปผลวิเคราะห์ความเสี่ยงตามหลักธรรมาภิบาล ผู้ใช้งานสามารถกดปุ่มนำส่งข้อมูลหรือแก้ไขอีกครั้งได้ เมื่อกดนำส่งข้อมูลแล้วคำของงบประมาณดังกล่าวจะแสดงสถานะเป็นนำส่งข้อมูลแล้วและถูกเก็บในเมนูโครงการรายการทั้งหมดนำส่งข้อมูลแล้ว การลบคำของงบประมาณที่ยังไม่นำส่งข้อมูล ผู้ใช้งานสามารถลบคำของงบประมาณที่มีอยู่ได้เฉพาะสถานะพร้อมนำส่ง ถอนการนำส่งและโครงการรายการที่กรอกไม่สมบูรณ์เท่านั้น โดยผู้ใช้งานสามารถลบข้อมูลได้ด้วยปุ่มลบข้อมูล